เตรียมพร้อมก่อนเดินทาง ห้า สิ่งที่ต้องรู้ก่อนขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชีย คลิปนี้สำคัญมากๆ ต้องดูให้จบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานมากเลย เพราะว่าไม่มีบินนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพร้อมข่าวดีค่ะ แอร์เอเชีย จะเปิดให้บริการบินแล้วนะคะ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ได้บินสักทีนะคะ หลังจากที่หยุดกันมานานเดือนกว่าๆเลยค่ะ เงียบเหงามากๆ ผู้โดยสารหลายๆท่านก็น่าจะอึดอัดเช่นกันนะคะ ไม่ได้นั่งเครื่องบิน ไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยนะคะ หรือว่าจะไปทำธุระจังหวัดต่างๆ กลับบ้านไปหาครอบครัวก็เดินทางลำบาก ตอนนี้นะคะ นั่งเครื่องบินกันได้แล้วนะคะ แอร์เอเชียนะคะ เปิดให้บริการวันที่ สาม กันยายน ไปยังจังหวัดต่างๆของไทยหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ โดยที่เราจะให้บริการที่สนามบินดอนเมืองเท่านั้นนะคะ ออกจากกรุงเทพสนามบินดอนเมืองเท่านั้น สุวรรณภูมิยังไม่เปิดนะคะ อย่าไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวผิดสนามบินให้ไปที่ดอนเมืองนะคะ แล้วเราก็เปิดบินไปยังหลายๆจังหวัดของไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะ ก็มีไปเชียงใหม่เชียงรายค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ ก็จะมีเป็นภูเก็ตหาดใหญ่นครศรีธรรมราชนะคะ นราธิวาสก็มีค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ หลายจังหวัดเลยค่ะ ไปทั้งขอนแก่นอุดรธานี อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด แล้วก็นครพนมนะคะ ผู้โดยสารนะคะสามารถตรวจสอบเที่ยวบินเช็คเที่ยวบินได้จากเว็บไซต์ของ แอร์เอเชีย ได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท airasia ดอท คอม นะคะ หรือเข้าไปทางแอปพลิเคชันของ แอร์เอเชีย ก็ได้ ใครยังไม่มีก็โหลดได้เลยนะคะ สามารถ search flight ได้เลยง่ายมากๆ แอป แอร์เอเชีย นะคะ เข้าไป search ได้เลยใน App Store หรือว่า Google Play Store นะคะ ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์นะคะ วงกลมสีแดงแล้วก็มีอักษรตัว A ตัวเล็กๆนะคะ หาง่ายมากนะคะ โหลดเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ค้นหาเที่ยวบินได้เลยนะคะ จะไปจังหวัดไหนวันที่เท่าไหร่ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดค้นหานะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลย ส่วนใหญ่นะคะ จะมีบินวันละไฟลท์เท่านั้นค่ะ ภูเก็ตเชียงใหม่นะคะ เฉพาะสองจังหวัดนี้มีบินทุกวันนะคะ มีบินวันละไฟลท์ไปเช็คเวลาดูอีกทีได้นะคะ ว่ามีบินกี่โมง ส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะบินวันเว้นวันนะคะ จะมีแค่บางจังหวัดนะคะ ที่บินเฉพาะศุกร์กับอาทิตย์นะคะ ก่อนเดินทางนะคะ ให้เช็คเที่ยวบินให้ดีนะคะ เช็คให้เรียบร้อยว่ามีบินวันไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ ใครที่โดน cancel flight มา ใครที่ต้องการเปลี่ยน flight ก็มาเช็ครายละเอียดตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการจองใหม่ทำการเปลี่ยนเที่ยวบินใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อตั๋วเครื่องบินพร้อมแล้วเราก็มาเตรียมตัวเดินทางกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องเข้าไปตรวจสอบมาตรการต่างๆ ที่จังหวัดปลายทางกำหนดก่อนเดินทางทุกครั้งค่ะ คือว่าแต่ละจังหวัดนะคะจะมีมาตรการในการคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางเข้าจังหวัดเนี่ยแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันมาตรการต่างกันแล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางทุกครั้งเช็คให้เรียบร้อยเราจะได้ไม่พลาดนะคะ ไม่เสียเวลาไปถึงที่สนามบินแล้วก็โดนปฏิเสธการเดินทางนะคะ เข้าไปเลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ไอ ซี โอ วี ไอ ดี ดอท คอม นะคะ slash ข้อมูลสำคัญขีดจังหวัดนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ หรือว่าใครสะดวกก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลของสบคนะคะ ของกระทรวงมหาดไทย ก็จะให้ข้อมูลที่ละเอียดมากๆของแต่ละจังหวัดเข้าไปเช็คตรงนั้นได้เลยว่าแต่ละจังหวัดต้องการเอกสารอะไรบ้างค่ะ นี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูมาเป็นตัวอย่างนะคะ พอเราเข้ามาในเว็บ เอ็ม โอ ไอ ซี โอ วี ไอ ดี ดอท คอม แล้วเนี่ย หน้าที่เป็นข้อมูลสำคัญของแต่ละจังหวัดก็จะขึ้นมาเลยเป็นแผนที่ประเทศไทยมาเลยนะคะ เราก็จะสามารถกดเข้าไปดูได้เลย อยากไปจังหวัดไหนก็กดเข้าไปดูรายละเอียดจังหวัดนั้นได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไปเชียงใหม่นะคะ ไปเชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมาให้เลยนะคะว่า เป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะว่า จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ละเอียดมากๆนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ จากกรุงเทพนะคะ หรือว่าจังหวัดอื่นๆ แล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดตากนะคะ จะต้องเข้าไปที่ลงข้อมูลที่แอปของ ซี เอ็ม ขีดชนะนะคะ เป็นแอปของเชียงใหม่ ไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องทำการ swab test นะคะ ตรวจหาเชื้อโควิดด้วย แล้วก็ต้องทำการกักตัวด้วยนะคะ quarantine จำนวน สิบสี่ วันนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ซีโนแวคครบ สอง เข็มแล้ว แล้วก็คนที่ฉีด แอสตราเซเนกามาแล้ว หนึ่ง เข็มนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันก็สามารถที่จะเข้าจังหวัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกักตัวแล้วก็ไม่ต้อง swab test ด้วยค่ะ ก็จะมีเอกสารเพิ่มเติมเล็กน้อยใบชมสามชมสี่อะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปดูในนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วในเว็บก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ของทางจังหวัดให้เราสามารถโทรติดต่อสอบถามด้วยในกรณีที่เราจะต้องแสดงเอกสารเพิ่มเติมอะไรบ้าง จะต้องไปหาโหลดจากไหน หาปริ้นจากไหนอะไรยังไง ก็โทรไปสอบถามได้นะคะ แต่หลักๆก็ดูจากในเว็บนี้แล้วก็ ค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะคะ ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรก็แค่จะต้องตรวจโควิด แล้วก็ทำการกักตัว สิบสี่ วันค่ะ ข้อสองค่ะ เราจะต้องแสดงเอกสารเหล่านี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ตามที่จังหวัดปลายทางกำหนดเนี่ย ณ จุดเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสนามบินนะคะ เช่นหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มแล้ว สอง เข็ม หรือว่าแอสตราเซเนกาหนึ่ง เข็มไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันนะคะ หรือว่าจะเป็นหลักฐานว่าเราได้ตรวจโควิดเรียบร้อยแล้ว ผลการตรวจว่าไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่า เอ ที เค ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเอกสารยืนยันว่าเราเคยติดเชื้อโควิดแล้วก็หายแล้วนะคะ ไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ เอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้นะคะ ตามที่จังหวัดปลายทางดังกล่าวกำหนดนะคะ พนักงานณเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินนะคะ ก็จะเป็นคนตรวจเอกสารเหล่านี้นะคะ ให้เรียบร้อย ทุกคนต้องเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ ถ้าเอกสารไม่ครบนะคะ ตามที่จังหวัดปลายทางกำหนดเนี่ย สายการบินก็มีสิทธิ์ปฏิเสธการเดินทางได้นะคะ ข้อ สาม ค่ะ แสดงความจำนงการเดินทางผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โควิด ขีดสิบเก้า ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ สามารถกดเข้าไปในเว็บนี้ได้เลย แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะคะ แสดงเหตุผลความต้องการว่าเราจะไปจังหวัดนั้นทำไมกรอกให้เรียบร้อย แล้วก็แสดง เอกสารให้พร้อมนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ได้ดูนะคะ ทั้งให้ตรวจสอบทั้งที่เคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็ที่ปลายทางด้วยค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ผู้โดยสารจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางเลยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทั้งแบบผ้าหรือแบบเป็นหน้ากากอนามัยธรรมดาสำหรับแพทย์ก็ได้นะคะ แต่ห้ามสวมหน้ากากอนามัยชนิดที่มีรูหรือวาล์วระบายอากาศนะคะ ซึ่งหน้ากากแบบนั้นเนี่ยมันเป็นหน้ากากที่เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม หน้ากากสำหรับคนที่ใส่เพื่อป้องกันฝุ่นละออง เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะคะ แต่ไม่เหมาะที่จะป้องกันเชื้อโควิดนะคะ หรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆ เนื่องจากว่าเราเนี่ยใส่หน้ากากแบบมีวาล์วเพื่อกันไม่ให้เชื้อมันเข้ามาหาตัวเองได้ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนที่ใส่มีเชื้อหรือเปล่า และเชื้อไวรัสนั้นเนี่ยมันอาจจะแพร่กระจายออกมาทางรูวาล์วระบายอากาศเนี่ยแหละค่ะ มันช่วยให้เราหายใจสะดวกจริง แต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเรามีเชื้อเนี่ย เชื้อมันอาจจะ ออกมากับรูระบายอากาศนั้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้สายการบินออกกฎมาแล้วนะคะ ไม่อนุญาตให้ใส่หน้ากากแบบมีรูวาล์วระบายอากาศขึ้นเครื่องบินนะคะ ใส่หน้ากากแบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้ากากแบบนี้นะคะ จะ เอ็น เก้าห้า มาเต็มที่เลยก็ได้นะคะ หน้ากากผ้ามีลายกุ๊กกิ๊กน่ารักก็ได้อะไรก็ได้นะคะ แต่ขออย่าใส่แบบนี้ แล้วก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ใส่ตลอดเวลาห้ามถอดออกมาหายใจห้ามแบบโอ๊ยร้อนแบบขึ้นเครื่องมาแล้วนั่งเปิดแอร์เป่าถอดหน้ากากยังไม่เอานะคะ หรือว่าถอดหน้ากากออกมาถ่ายรูปก็ไม่เอานะคะ ขอให้ใส่ตลอดเวลานะคะ ขอความร่วมมืออดทนนะคะ บินแค่ระยะเวลาการบินมันแค่ชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงสิบห้า ไม่เกินชั่วโมงครึ่งแน่นอน ขอร่วมมือเลยนะคะ ใส่หน้ากากตลอดเวลาแค่นี้แล้วจะปลอดภัยนะคะ รับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ สายการบิน แอร์เอเชีย ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารรับประทานอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดตลอดเวลาที่ท่านอยู่บนเครื่องบินค่ะ ยกเว้นกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือจำเป็นเท่านั้นนะคะ เหตุฉุกเฉินหรือจำเป็นที่ว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าอาจจะต้องกินยานะคะ ตามเวลาหรือว่า วิ่งวิ่งขึ้นเครื่องมาแล้วเหนื่อยหอบมากหิวน้ำมาก dehydrate มากไม่ไหวแล้วขอจิบน้ำสักอึกอย่างเงี้ยโอเคได้นะคะอาจจะแบบเชิญผู้โดยสารไปด้านท้ายเครื่องนะคะให้ดื่มน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งประจำที่ผู้โดยสารที่ต้องการดื่มน้ำจริงๆนะคะก็สามารถแจ้งลูกเรือได้นะคะขอคนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะดังนั้นแนะนำนะคะให้ทุกท่านกินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะทำธุระให้เสร็จกินให้อิ่มนะคะแล้วก็ขึ้นเครื่องมาเราจะได้ไม่ต้องถอดหน้ากากเพื่อที่จะมากินน้ำกินข้าวหรือว่าทำอะไรอีกแล้วนะคะในช่วงนี้บนเครื่องบินของเราก็เลยไม่มีบริการเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มไม่มีการเข็น cart มาขายอาหารขายเครื่องดื่มหรือว่าขายสินค้าที่ระลึกอีกแล้วนะคะรวมไปถึงอาหารที่สั่งจองล่วงหน้าสั่งจองผ่านทางออนไลน์ด้วยแต่ว่าช่วงนี้ไม่น่าจะมีอาหารจองออนไลน์หลุดมาแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเคลมกันไปหมดแล้วหรือว่าถ้าใครยังไม่ได้เคลมนะคะก็สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์เช็คอินทำการเคลมเงินคืนได้เลยนะคะอาจจะได้คืนเป็นเครดิตอะไรก็ตามแต่ลองไปติดต่อพนักงานภาคพื้นดูได้นะคะและก็สำหรับท่านที่มีบัตรเครดิต แอร์เอเชีย ที่มีการแลกเครื่องดื่มฟรีมูลค่า หกสิบ บาทเนี่ยนะคะก็ช่วงนี้ก็งดก่อนเช่นกันเพราะว่าเราไม่มี cart อาหารไม่มี cart น้ำขึ้นมาให้บริการบนเครื่องเลยตอนนี้ก็งดเคลมไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวรอประกาศจากทางธนาคารอีกทีว่าอาจจะขยายระยะเวลาการเคลมเครื่องดื่มไปหรือเปล่าอย่างนี้ก็ต้องรอแจ้งอีกทีนึงนะคะ ครบแล้วค่ะ ห้า ข้อหลักๆที่ผู้โดยสารจะต้องรู้นะคะ ทุกคนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ก่อนที่จะมาถึงสนามบินเลยด้วยซ้ำนะคะ จองตั๋วปุ๊บก็ต้องหาข้อมูลเลยว่าจะต้องใช้อะไรบ้างจะได้ไปเตรียมเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าต้องตรวจโควิดก็รีบไปตรวจนะคะ หรือว่าถ้าต้องมีคิวฉีดวัคซีนอะไรก็ฉีดให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้มาขึ้นเครื่องได้นะคะ จะได้ไม่ต้องมากักตัว ไม่ต้องมาทำ swab test อะไรแล้วนะคะ แล้วแต่จังหวัดด้วยนะคะ อย่าลืมเช็คให้ดีแล้วขึ้นเครื่องแอร์เอเชียของเราก็นะคะ ก็มั่นใจและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าพนักงานของแอร์เอเชียทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว สอง เข็มนะคะ และบนเครื่องบินของเราก็มีการทำความสะอาดและพ่นฆ่าเชื้อตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในไฟล์นี้ลูกเรือก็สวมถุงมือใส่หน้ากากใส่ผ้ากันเปื้อนอย่างดีนะคะ ห้องน้ำเราก็ทำความสะอาดกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ทำความสะอาดสม่ำเสมออยู่แล้ว บริเวณที่นั่งผู้โดยสารหรือว่าช่องเก็บของด้านบนเนี่ยลูกเรือก็ทำการฉีดสเปรย์นะคะ ทุกไฟลท์เรียบร้อยนะคะ ผู้โดยสารก็สามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเครื่องบินของเราปลอดภัยและปลอดเชื้อค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เครื่องบินของเราก็ยังใช้มาตรฐานระบบกรองอากาศบนเครื่องบินด้วย HEPA Filter นะคะ สามารถกรองฝุ่นละออง ไวรัสแบคทีเรีย และอนุภาคขนาดเล็กได้ถึง เก้าสิบเก้ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีเครื่องกรองอากาศที่คุณภาพดีขนาดนี้แล้วนะคะ แสดงว่าอากาศมันโฟลว์มาก อากาศมันสะอาดปลอดภัยนะคะ ขนาดลูกเรือไปบินทุกวันก็ยังมั่นใจเลยค่ะว่าเครื่องกรองอากาศเราดีจริงๆค่ะ และบนเครื่องบินนะคะ เราก็จำกัดจำนวนผู้โดยสารต่อเที่ยวบินไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ บนเครื่องบินของเราเนี่ยจากที่ แม็กซิมัม เต็มที่เรารับได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง เราก็จะจำกัดเหลือแค่ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่งค่ะ ก็จะนั่งกระจายกระจายกันไป ถ้าเกิดว่าไฟไม่เต็มคนโล่งๆก็นั่งได้เลยนะคะ สบายๆ ไม่ต้องเบียดกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปนั่งชิดกับใคร ไปนั่งใกล้กับใครก็มั่นใจได้นะคะ ส่วนในรถบัสเช่นกันนะคะ เราก็จำกัดจำนวนผู้โดยสารรถบัสที่ให้บริการระหว่างอาคารผู้โดยสารไปยังเครื่องบินเนี่ย เราก็จำกัดไม่เกิน ห้าสิบ คนต่อคันค่ะ ดังนั้นเวลาขึ้นรถบัสไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวไปเบียด ไม่ต้องกลัวไปสีกับใครนะคะ ก็ยืนกระจายกระจายกันได้เลย รถบัสคันใหญ่ๆขึ้นแค่ไม่เกิน ห้าสิบ คนก็โล่งๆเลยนะคะ บางทีต่อคันก็ไม่ถึง ห้าสิบ ด้วยซ้ำอาจจะแค่ สามสิบ กว่า คือโล่งมากยืนกันสบายๆได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงจุดหมายแบบไร้กังวลแบบไร้โควิดนะคะ คิดจะเดินทางเมื่อไหร่อย่าลืมนึกถึง แอร์เอเชีย จองตั๋วกับ แอร์เอเชีย ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ